เจอปัญหาน้ำท่วมบ้างไหมครับตอนที่เกิดบอกว่าสองครั้ง
เจอคำสองครั้งใหญ่ๆเจอสองครั้งได้ เกลือที่อยู่ในฉางซึ่งฟาร์มผมเก็บไว้ ประมาณถ้าพูดเป็นเกวียนตามศัพท์ชาวนาเขาเรียกเขาเรียกเกวียนนะฮะประมาณสี่ร้อยเกวียน ในฉางตอนหนึ่งฉางความสูงจากพื้นดินประมาณสิบเมตรน้ำท่วมประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่งได้ฮะแล้วก็หายไป เหลือเหลือเกลืออยู่หน้าดินประมาณสักคืบกว่าๆผมหมดเกลือไปประมาณ แปดร้อยกว่าเกวียน
ครั้งแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เป็น
สองครั้ง เดี๋ยวนี้เป็นไม่เป็นแล้วฮะตั้งแต่ ในหลวงรเก้าท่านเสด็จมาที่โครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ย ท่านก็มาเห็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านว่าเวลาน้ำจืดลงมาจากเขื่อนเพชรแก่งกระจานเนี่ยทางระบายมันน้อย เพราะประตู ประตูน้ำที่ จะลอดถนนออกไปหาทะเลมีน้อยมาก ท่านก็เลย มาทำประตูน้ำเพิ่มให้อีกแล้วท่านก็ให้ทหาร มาขุดลอกคลองที่ระบายน้ำใหญ่ ลงทะเลได้มากขึ้น ก็เลยบรรเทาไปได้เยอะมากแทบจะไม่มีอีกแล้ว แล้วท่านก็ไปขุดคลองดีเก้า ปึกเตียนที่เขาเรียกปึกเตียนนะฮะ ทำประตูน้ำลงทะเลโดยตรงเลย ซึ่งตั้งแต่นั้นมาแล้วปัญหาเรื่องน้ำท่วมเพชรบุรีแทบจะไม่มีอีกเลยครับข้างข้างหลังนาผมนี่ท่านมาทำทำนบไว้ใหญ่ๆสามช่องเพื่อกันน้ำจืดให้ชาวนาข้าวไว้ไม่ให้ลงทะเลหมดนอกจากเวลาน้ำจะมาเต็มที่ถึงจะเปิดประตูได้จะให้น้ำเค็มไม่ขึ้นไปหาชาวนาข้าวน้ำจืดของนาข้าวก็ไม่ลงมาลงทะเลมาครับ ก็ ผมคิดว่าคนรุ่นหลังเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครรู้นะฮะ นอกจากคนรุ่นเก่าๆที่อยู่แถวนี้มานานถึงจะรู้ ก็รู้ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะเขาไม่ค่อยสนใจ รู้แต่เพียงว่ามีคนทำให้ก็แล้วไปแต่ลึกซึ้งไม่ค่อยรู้กันนะฮะ ซึ่งซึ่งผมคิดว่านะ ท่านคงเสด็จมาดูแต่ท่านไม่ไม่ ปรากฏพระองค์ออกมาเอง ไม่ไม่งั้นชาวบ้านก็ จะได้รับความเดือดร้อนตลอดผมอาจจะทำนาเกลือไม่ได้ก็ได้ ถ้าไม่มีพระองค์ท่านนะ